ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ตอนการติดต่อสื่อสารจากแผ่นดินเซาท์ซูดานครับ นับถึงวันนี้เป็นเวลา 6 เดือนแล้ว ที่กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ได้ไปปฏิบัติภารกิจ สนับสนุนงานทางการช่างให้กับสหประชาชาติ ภายใต้ภารกิจที่ชื่อว่า United Nations Mission in South Sudan หรือที่เรียกสั้นๆว่า UNMISS สิ่งหนึ่งที่เป็นความท้าทายในการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 คือระบบการติดต่อสื่อสาร อย่างที่ทราบกันดีว่าการพัฒนาด้านระบบโทรคมนาคมของประเทศเซาท์ซูดาน มีความพร้อมน้อยกว่าประเทศไทยพอสมควร การบริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศ รวมถึงยังไม่มีความเสถียรในวันที่มีสภาพภูมิอากาศแปรปรวนอีกด้วย การติดต่อสื่อสารและประสานงานภายในกองร้อย รวมถึงหน่วยงานของ UN เราจึงเน้นใช้การติดต่อสื่อสารผ่านทางวิทยุสื่อสารเป็นหลัก นอกจากนี้การรายงานผลการปฏิบัติงานของกองร้อยกลับมายังหน่วยงานทหารที่ประเทศไทย จะใช้การสื่อสารผ่านทางระบบดาวเทียม เช่น การประชุมผ่าน VTC ประจำสัปดาห์ การติดต่อสื่อสารนอกจากจะมีความสำคัญในการประสานงานต่างๆแล้ว ยังมีความสำคัญต่อขวัญและกำลังใจของกำลังพลภายในกองร้อยด้วย ดังนั้นกองร้อยจึงได้จัดให้มีห้องอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ขึ้น เพื่อให้กำลังพลภายในกองร้อย ใช้ติดต่อสื่อสารกลับมายังครอบครัวที่เมืองไทย ภายในห้องอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ได้ให้บริการโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม โดยไม่เสียค่าบริการแต่อย่างใด ทั้งนี้กองร้อยยังอำนวยความสะดวกในการบริการเติมเงินโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้กำลังพลสามารถใช้งานโซเชียลมีเดียในการวิดีโอคอลติดต่อสื่อสารกับครอบครัว และบุคคลอันเป็นที่รักได้สะดวกยิ่งขึ้น
สวัสดีครับกับผมร้อยเอกเศรษฐวิทย์ชาญสุข ผู้บังคับฐานปฏิบัติการชั่วคราวหรือที่เรียกว่า TOB ก็ขอขอบคุณทีมงานสื่อสารที่ได้วางระบบการติดต่อสื่อสารทำให้ช่วยในการปฏิบัติงานได้อย่างง่ายดายนะครับ และอีกทั้งยังได้วางระบบดาวเทียมและระบบ Wi-Fi ทำให้สามารถติดต่อไปยังบุคคลที่บ้านได้ รวมถึงรับรู้ข่าวสารโลกภายนอกได้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานสื่อสารเป็นอย่างมากครับ
จากการเดินทาง 9 ชั่วโมงจากประเทศไทยจนถึงสาธารณรัฐเซาท์ซูดานทำให้เรากับครอบครัวไม่สามารถติดต่อกันได้ จนเดินทางมาถึงค่ายไทยที่สาธารณรัฐเซาท์ซูดานทำให้เราติดต่อสื่อสารกับที่ประเทศไทย ให้ครอบครัวได้ทราบว่าเราอยู่ยังไงมีความสุขแบบไหน ขอบคุณการติดต่อสื่อสารที่ดีครับ ถึงแม้เราจะห่างไกลแต่เราไม่ห่างกัน
จะเห็นได้ว่าระบบการติดต่อสื่อสารถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งสำหรับการปฏิบัติภารกิจและขวัญกำลังใจของกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่กองทัพบก กองทัพไทย และประเทศไทยสืบไป กายห่าง ต่างเวลา แต่ใจใกล้ชิด